กำลังไปเอ่ออยู่ที่ขอนแก่นนะครับทุกคนนะครับผมอยู่กับเจ๊ก้อยนะครับผม เจ๊ก้อยนะครับคุณเจ๊ก้อยสวยขับมาแล้ววันนี้แต่งหน้าสวยใช่
ตอนสวยแค่ตอนนี้เดี๋ยวก็โดนน้ำก็เปื่อย
<laughs> สวย สวยโอ้ใส่ขนตาด้วยเออโหนะครับผมเจ๊ก้อยนะครับผม เจ๊ก้อยเป็นคนพื้นที่นะครับเจ๊ก้อยเป็นคนพื้นที่อยู่ขอนแก่นมานะครับ อยู่ขอนแก่นมาแบบว่า ตั้งแต่แต่งกับผัวก็อยู่ขอนแก่นเลยนะครับ
บ้า
อ๋อไม่ใช่สิเธอเรียนขอนแก่น
บ้า
ใช่ไหม
ใครมีผัว
อ๋อไม่มีนะครับเขาเป็นสาวโสดนะ ของโสดนะครับผม
ผัวไม่อยู่
ไม่มีไม่มีผัวนะไม่มีผัวขอโทษขอโทษพี่ขอโทษเอาทาลิปนะครับผมทาลิปปากเขาอวบอิ่มนะครับ
ทาลิป
ปากอวบอิ่มนะครับผมปากอวบอิ่มนะครับผม ดูได้ไหม
ดูอะไรคะ
ให้ชาวบ้านดูได้ไหม นี่เขาสวยนะครับเขาสวยนะเขาทาลิปมาเฉยๆนะครับ
ทาลิปมันเป็นเทคนิคในการแต่งหน้า
แค่ทาลิปนะครับผม เทคนิคการแต่งหน้านั่นเองนะครับผมตอนนี้คุณก้อยทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็ ขายของไลฟ์สดขายผ้าไทยไปเรื่อยนะคะ
ขายของไลฟ์สดนะ ขายผ้าไทยนะครับอุดหนุนได้นะขายผ้าไทยนะครั่บผม
ใช
คุณก้อยไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ว่าเราจะมีกล้องติดตามอยู่ตลอดนะครับผม
เออ เออเออเออ
อ่าแต่ว่าถ้าแบตหมดก็หมดไปเลยนะครับ
ยูทูบเบอร์เหรอคะ
ยูทูบเบอร์โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ เอ่อ ถนน
ข้าวเหนียว
เราจะไปที่ไหนถนนข้าวเหนียวนะถนนข้าวเหนียวเราจะเริ่มจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มพักมอเลย
เริ่มไปที่ฮักมอฮักมออยู่คืออะไรอ่ะ
ก็ตรงที่พี่กิ๊กเคยไปไง
อ๋อเหรอพี่ก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้ชื่อไง
ที่มันเป็นที่มันเป็นตึกที่ขึ้นไปมีร้านเหล้าเยอะๆอ่ะ
อ๋อโอเคเราจะไปเริ่มที่ฮักมอนะครับผมอ๋อ
เราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนั้นแล้วเราก็เดินเล่นเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ โอ้นะครับ ไปนะครับผม พี่ขับเป็นเหรอ <laughs> พี่ขับได้นะเอาไว้ล่ะ แต่พี่ไม่รู้ทางนะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเปียกแล้ว
เออเปียกแล้ว
โอ้
เอาละครับผมโอ้โห
ย สาวเถ่า
แล้วแต่ว้าย
โอ้ ยเจอเด็ก
โอ้โห โอ้โหเอาทุกคนขับมอเตอร์ไซค์
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนไปเรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหนะโอ้โห ใช้ชีวิตแบบ
<laughs>
สาวเท่ามากครับคุณ
อุ้ยไม่กินอ่ะไม่ใช่ยังไม่เข้า
ไม่ใช่เหรอยังไม่รุ่นอยู่เหรอโอเคยังไม่รุ่นอยู่นะโอ
ไม่ เอาอะไรมาเข้า
้ my god เท่าไหร่
โอ๊ย
โอ้ไปไหนครับคุณก้อย
ข้าวเหนียวค่ะ
ขนมข้าวเหนียวนะครับทุกคน
ฮะในข้างในเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าไปตรงเนี้ยมันมันเริ่มถนนมันเริ่มจากตรงนี้
เข้าไปข้างในเลยดีกว่า ใช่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 
อุ้ย
อ๋อตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมกำลังไป ถนนข้าวเหนียวนะครับผมถนนข้าวเหนียวนะครับทุกท่านนะ
ใช่ตรงไป
วันนี้เป็นวันที่เอ่อ สิบสิบห้านะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับของ
เอาสุดท้ายนะคะ
ถนนข้าวเหนียวโอ้โหนะครับวันนี้เรามากับน้องก้อยนะครับ แล้วก็
น้องเบฟ
น้อง น้องเบสนะครับผมน้องเบสนะครับเป็นคนขับโอ้โหนะครับน้องเบสนะครับ จัดนะครับสุดจัด วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของถนนข้าวเหนียวแล้วนะครับ ทุกคนนะครับผมวันที่สิบหกนะครับโอ้วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้า นะครับผมเอ่อเที่ยวให้สนุกเลยวันนี้นะครับผม อ่า อะไรเอ่ยอะไรไม่รู้สงกรานต์นะครับสงกรานต์ขอบคุณมากครับแจกนะครับได้ของแจกนะครับ ได้ของแจกนะครับผม ได้ของแจกนะครับได้ของแจกนะเป็นเอ่อ เจลหล่อลื่นนะครับ เอาเก็บไว้นะเก็บไว้คือฮักมอนะฮักมอนะฮักมอฮักมอนะ เออ ได้ยัง อ่า โอ้สาวบัวเผลอแล้วสาวบัวเผลอ สาวบัวเผลอเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจริง พอแล้ว เออพี่พี่รปภนะครับ เออ ขอบคุณมากครับ เราอยู่ที่เออ อ่าถนน ลื่นลมนะครับผม ลื่นลมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเอ่อถนนข้าวเหนียวนะครับผมโอ้ อืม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  ครับโอ้บ้านนาละนวลน้อง จะไปไม่ลา ครับอ่าโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยอ่า โอ้ โอ้อ่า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  ครับ เอ้ย โอ้ ครับโอ้ยนะครับสนุกมากเลยอ้าว วู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบจับชุบจับ โอ้โอ้โอ้จีน่าจีน่า โอ้ ขอบคุณครับผม ว้า โอ้ แต่ละคนนะอ้าว ครับ
ตรงนี้คงไม่มีคนเข้าหรือว่าต้องรอ
ดึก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 แล้วจะมีผู้ชายผู้ชายเอ่อถอดเสื้อกล้ามล่ำๆสี่สามห้าคนมายืนโคตรโคตรอันนี้แหละ จริงจริงจริง มามาได้ เอาไปเอาไปเอาไปตามไปตามไป ตามไปตามไป ตามดิตามดิ คุณบาส เวลาคุณเมาคุณเป็นยังไงอะ อะไรโอ้ โอ้ ว้าว รถเหยียบขอบคุณมากครับ รถเหยียบ โอ้ขอบคุณครับเข้าเบียร์หมดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ เออคนสวย ว้าว โคตรเย็น อ่า อ้ามามามาขอบคุณครับเป็นผู้ชายหล่อนะครับอยากได้เมื่อกี้หล่อไหมเมื่อกี้หล่อหล่อไหมอยากปะแป้ง เส้นไม่เมาอ่ะ ทีนี้นะโอเค อะไร ไอ้ปะแป้งผู้ชายเหรอคนไหนคนไหน ทุกคนเลยเหรอทุกคนเลยเหรอไปอ่ะ เอ้ยใกล้แล้วปะแป้งผู้ชายแล้ว ปะแป้งหน่อยเอ้ ก็นี่นะไปไปปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อย ก็นี่ได้นะ เยี่ยมเยี่ยม อยากแล้วไม่อยากใกล้ใกล้ เอาอีก เพลงดีนะเว้ย
ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันเพียงสิ่งสิ่งอย่างนี้สมควรตาย แต่จะให้ทำไงเมื่อทั้งหัวใจ มันรักเธอ
อ้าว ขอบคุณครับผม อ้าว หนาวจังเลย โอ้ โอ้ โอ้นะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับ ขอบคุณครับผม นั่นไงนั่นน่ะ ใจใกล้เราใจใกล้ โอ้โหนะครับ สนุกมากเลยนะครับวันนี้วันนี้วันสุดท้ายนะวันสุดท้าย วันสุดท้ายของถนนข้าวเหนียวนะครับผม อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับสำหรับถนนข้าวเหนียวครับ
ฮะ
ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งโอ้ my god นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ว้าว เยี่ยม คนเราคนสวยนะผม เฮ้ย ถ้าถ้าเราเดินครบแล้วเราก็นั่งสักร้านก่อนก็ได้เอาไหมล่ะ นั่งสักร้านหนึ่งก่อนก็ได้ หมายถึงเออหมายถึงถ้าเดินเดินแบบว่า พอแล้วอ่ะ ร้านไหนก็ได้เธอเลือกเลยร้านเพลงมันๆไหน เปิดเบียร์สักลังหนึ่ง อ๋อแล้ว คนละขวดก็ได้ โอ้ยนะครับผม เอ้ย เผาหัวกันเผาหัวกัน ใช่
เชิญนะครับผมเชิญร่วมสนุกด้วยกัน ที่เวทีนี้เลย เข้ามาเลย เวทีอาเจปราสาทจันทร์สุขครับผม
ฉันอยู่แถวนี้อยู่แล้วเนี่ยฉันอยู่อยู่กับอีก้อยอยู่ตรงเนี้ย ไปที่โต๊ะ ยายก้อยอยู่ข้างในยายก้อยอยู่ข้างใน อะไรนะไม่กลับ ไม่กลับเพราะว่าเมื่อคืนไม่สักเช็ค อ่า
เอาซิ่งกันหน่อยซิ่งหน่อย ขอดูเอวหน่อยเว้ย สาวโสดขอนแก่น ขอดูเอวหน่อยขอดูเอวหน่อยได้ไหม เตรียมตัวเตรียมตัวสี่
คนไหนรอคนไหนรอคนไหนคนไหนรอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาไปกินมึงจะได้ดีดีดคุณจะได้ดีดฟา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 ด เอ็นเอ็นเอ็น เออเยี่ยมเลย
ชูมือขึ้นชูมือเตรียมตัวเตรียมตัว Everybody fucking sure.
กินหมดยังเนี่ยกินหมดยังเนี่ย
เครื่องดื่มชูกำลังโวด้วยนะคะที่ต้องบอกว่าช่วงนี้ใครอยาก
เป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อยถนนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นไงบ้าง แต่ว่า <laughs> เนี่ยเนี่ยเวทีนี้มีผู้ชายถอดมีผู้ชายแก้ผ้าด้วยเวทีเนี้ย โอ้ my god นะครับผมโคตรสนุกเลยนะครับโคตรสนุกเลยนะครับ <laughs> อย่างสนุกเลยนะครับ โอ้วันสุดท้ายนะครับวันที่ สิบห้านะวันสุดท้ายถนนข้าวเหนียวเออมันไหม มันไหมโคตรมันนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากลองไปถิ่นคนเถื่อนไหม ถิ่นคนเถื่อน เลี้ยวไปเนี่ยคือแบบถนนคนเถื่อนทั้งนั้นเลย รถมาติดแล้วก็แบบมีแต่คนเถื่อนๆ ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้ อะไรนะอะไร เดี๋ยวลวงลวงอีกแล้วลวงอีกแล้ว โอ้หล่อจังเลยครับ
ได้แล้วแหละเนาะ
อะไรแล้ว
ไปไปไปแล้ว
เฮ้ยนี่เรื่องอะไรล่ะโอ้ขอปรับแป้งหน่อยครับผม วันนี้ไปไหนครับ วันนี้ไปครับโอ้คนหล่อแล้วเนี่ย ไม่รู้ได้รูปหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะหัวจะได้สบายใจว่ามากับพี่กิ๊กไง
ขาวมากค่ะ
อะไรขาวเหรอ รีวิวสงกรานต์หน่อยครับ
แป้ง แป้งขาวมาก
แป้งขาวมากนะโอ้แป้งมีแต่คนแบบว่า น่าจับแก้มทั้งนั้นใช่ไหม บอกจะบอกว่า เชิญชวนหน่อยครับผมมาเที่ยวขอนแก่นปีหน้า
ม่วนอีหลี
อ่า
ม่วนอีหลีขอนแก่นสุดแล้ว
ดีมากครับ
ถนนข้าวเหนียวนะคะ
จริงๆถนนข้าวเหนียวมันแบบว่ามันโหดสัตว์มากครับผมมันคือถิ่นคนเถื่อนนะครับ
ไม่ใช่ มีแต่คนหน้าตาดี
หน้าตาดีใช่แต่ว่าคือพฤติกรรมมันก็แบบว่า มันมีทุกเพศทุกวัยแล้วมันก็เถื่อนดีนะ
เอาจะดี
ใช่ไหม
เอาจะดีไหม
อ่าคุณก้อยพูดดีๆหน่อย
เออเอาจะดี ขอนแก่นน่าเที่ยว
ดีนะครับ น่าเที่ยวมากนะครับผมเออดีมากๆนะครับผม
ใช่ ผู้คน ผู้คนก็น่ารักค่ะ
ผู้คนน่ารักนะครับผมเป็นไงครับไม่ได้เที่ยวมารอบสิบปี
ค่ะ
ดี
ขาวมาก
ข่าวมาก <laughs> โอเคครับนะครับบ๊ายบายนะครับผมเจอกันปีหน้าแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ อ้าว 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 แล้วก็ขอบคุณน้องก้อยนะครับที่พาพี่กิ๊กเที่ยววันนี้นะครับผม
ไม่มีพี่กิ๊กก็ดีก็ไม่เหงา
เออถ้าไม่มีน้องก้อยพี่กิ๊กก็ไม่เหงาเหมือนกันนะครับวันนี้
ถ้าไม่มีพี่กิ๊กก็เหงานะ
ถ้าพี่กิ๊ก อ่าถ้าพี่กิ๊กมาคนเดียวเนี่ยก็คงกลับไปแล้วนะครับก็คงเหงามากกลับไห้องว้าว
ก็ดี <laughs> ไปไหน
กัดไหมเนี่ยกัดไหมเนี่ยกัดไหม ไม่กัดนะเออไม่ลูกไม่ลูก เออเลี้ยงได้เออ เอาเอา